ตั้งตรงไหน ตั้งแล้วถูกต้องไหม ตั้งแบบนี้แล้วจะปังหรือไม่ เดี๋ยววันนี้ดีมาแชร์ทริคดีๆให้ฟังค่ะ ยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมคะ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้จากดีค่ะ หลายคนที่บูชายันนางกวักมานะคะ อาจจะเป็นรูปแบบของกระดาษยัน หรือว่าเป็นผืนผ้านะ จะเป็นสกรีน เป็นเขียนมือ รวมถึงการบูชานางกวักที่เป็นรูปลอย หรือว่าเป็นองค์มา ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหน หรือว่าตั้งแล้วถูกต้องไหม ตั้งแบบนี้แล้วจะปังหรือไม่ คนที่บูชานางกวักเนาะ เราก็คงที่จะบูชาเพื่อการค้าขายเรื่องเงินทอง ทีนี้ค่ะ ดีจะขอแบ่งออกเป็น2หมวด หมวดแรกคือสำหรับผู้ที่บูชานางกวักไว้ที่ร้านค้าเนาะ และหมวดที่2สำหรับคนที่บูชานางกวักไว้ที่บ้านสำหรับในหมวดแรกนะคะ ก็คือผู้ที่ตั้งบูชานางกวักไว้ที่ร้านค้า เราต้องดูเนาะว่าร้านค้าของเราเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนอยู่บ้าง บางคนอาจจะมีพระพุทธรูป เกจิอาจารย์ แล้วก็เครื่องรางหรือว่านางกวักใช่ไหม ทีนี้เราจะต้องเรียงลำดับความสำคัญค่ะ คือ นางกวักเนี่ยก็อยู่ในหมวดของนางฟ้าละกันนะคะ ที่ขอเรียกง่ายๆนะว่าอยู่ในหมวดของนางฟ้า ดังนั้นค่ะด้วยความที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน หรือว่าเป็นชาวพุทธใช่ไหมเราก็จะต้องเรียงลำดับประธานในร้านก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ร้านค้าของเราเนี่ยมีพระพุทธรูปค่ะ เราจะต้องตั้งพระพุทธอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดในร้านนะคะ แล้วรองลงมานะคะ ถ้าเรามีพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็จะเป็นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระศิวลีแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะอยู่ในชั้นที่2ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีพระอรหันต์ แต่มีเกจิอาจารย์ล่ะ เกจิอาจารย์คือใคร ก็หมายถึงหลวงปู่แหวนนะคะหลวงพ่อพระศรีนี้เป็นต้นนะ เราก็จะตั้งในลำดับนะคะที่2 หรือลำดับที่ถัดลงมาจากพระอรหันต์ที่เรามีค่ะ ทีนี้ขั้นที่3แล้วนะคะ นั่นคือตำแหน่งที่เราควรที่จะตั้งนางกวักแต่ทีนี้หลายๆคนค่ะในร้านค้าเราจะมีเป็นยันกันโดยส่วนมากใช่ไหม ดังนั้นค่ะการติดก็เหมือนกันเลย คือติดอยู่ในอันดับที่3นะคะ หรือว่าอยู่ต่ำกว่าพระพุทธ ถัดลงมาคือพระอรหันต์หรือว่าเกจิอาจารย์ แล้วลำดับถัดมานั่นก็คือแม่นางกวักนั่นเอง คราวนี้ค่ะเป็นทริคสำคัญเล็กๆนะคะ ถือว่าเป็น วิธีการบูชายังไงให้มีผลทางใจ และให้พรของเราที่เราขอเนี่ยสำเร็จนั่นคือตำแหน่งนะคะในการหันหน้าของแม่นางกวักนะดีจะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าให้เพื่อนๆค่ะตั้งนะคะหรือว่าแขวนแม่นางกวักโดยหันหน้าออกจากร้าน เวลาที่มีคนเดินเข้ามาค่ะขอให้เขามองเห็นแม่นางกวักของเราเป็นลำดับต้นๆก็เพราะว่าอย่างแรกแน่นอนค่ะก็คือว่าเราบูชาท่านในเรื่องของพุทธคุณหรืออิทธิคุณใช่ไหมคะคือเรียกลูกค้าเรียกเงินทองดังนั้นเราจะต้องตั้งท่านให้มองเห็นออกไปด้านหน้าข้อดีข้อที่2ค่ะนั่นก็คือเวลาที่เรามองเห็นท่านนะคะเราจะได้จำได้ถึงพรที่เราขอบ่อยๆเห็นทุกวันเราก็จะนึกออกทุกวันว่าเราขอพรอะไรท่านไว้ค่ะ มุมที่สำคัญที่สุดนะคะคือเป็นการที่เราแขวนแล้วได้ลำดับที่สวยรวมถึงกับสังเกตเห็นได้ง่ายนั่นคือให้เราแขวนไว้ที่มุม Bird Eye View หรือว่าเป็นมุมที่ระดับสายตาเฉียงขึ้นไปประมาณสัก 45 องศาจะเป็นมุมที่สวยคือไม่ได้สูงเกินไปและก็ไม่ได้ต่ำลงมามากจนเกินไปค่ะส่วนตำแหน่งที่เราจะแขวนนะคะถ้าเกิดว่าด้านหลังของเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะติดเป็นหิ้งพระได้แล้วก็แขวนรูปนางกวักได้เนี่ยก็ให้ติดไว้ที่ด้านหลังของเราตรงโต๊ะเก็บเงินก็ได้ค่ะแต่ทีนี้บางร้านใช่ไหมเราไม่ได้มีที่มากถ้ายันนางกวักนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดาษเป็นใดๆก็ตามที่เพื่อนๆมีเนี่ยไม่ได้เสี่ยงต่อการจะสูญหายเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปอัดกรอบนะคะจะเป็นกรอบพลาสติกแบบนี้หรือว่ากรอบรูปแบบนี้นะคะแล้วแขวนไว้ที่ข้างบนตรงหน้าประตูบ้านได้แต่สำคัญตรงนี้ค่ะว่าเราจะต้องดูด้วยว่าหน้าประตูบ้านเราเราได้แขวนอะไรไว้บ้างเนาะเราก็ต้องจัดตามความเหมาะสมดีไม่รู้ว่าแต่ละคนนะคะมีการแขวนอะไรหรือบูชาอะไรไว้ที่ร้านบ้างเนาะถ้าเกิดใครนะคะมีสิ่งที่บูชานอกเหนือจากนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวดีจะมาตอบคำถามให้ค่ะว่าเราควรที่จะจัดลำดับยังไงที่จะบูชาแล้วเหมาะสมบูชาแล้วปังมาถึงในหมวดอยู่บ้าน work from home กันบ้างนะคะสำหรับคนที่บูชาแม่นางกวักไว้ที่บ้านค่ะลำดับเนี่ยนะก็จะเหมือนกับการบูชาไว้ที่ร้านค้าเลยนะคะคือเราจะต้องตั้งพระพุทธนะคะไว้เป็นประธานของบ้านนั่นคือสูงที่สุดนะให้ตั้งแบบนี้เลยค่ะว่าพระพุทธรูปนะคะรองลงมาก็คือพระอรหันต์พระเกจิอาจารย์เนาะและลำดับถัดมาค่ะก็จะเป็นเครื่องรางของขลังในหมวดพุทธคุณในหมวดโชคลาภที่แม่นางกวักเป็นต้น สำหรับใครหลายคนก็อาจที่จะไม่ได้มีแม่นางกวักที่หน้าตาแบบนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมอาจจะมีเป็นยันเหมือนกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อัดกรอบนะแล้วก็ไม่ได้ใส่เป็นกรอบไม้ที่จำเป็นจะต้องแขวนเราสามารถที่จะพับนะคะคือพับพยันเนาะแล้วก็วางไว้บนพานนะคะเรียงลำดับนะตามที่บอกเลยพระพุทธพระสงฆ์นะคะและลงมาในลำดับที่3นั่นก็คือตำแหน่งที่เราควรจะวางพยันนางกวักค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแชร์ให้คนที่คุณรักและแชร์ให้ตัวคุณเองได้ดูซ้ำบ่อยๆค่ะติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆเหล่านี้จากดีวันนี้ดีขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ